ครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ กดไปที่ G Wallet นะครับเราไม่เห็นตัวเมนูม33เรารักกันนะครับ ให้เราเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับสำหรับ iOS นะครับ ก็เข้ามาอัปเดตที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเป๋าตังนะครับ ขึ้นเป๋าตังมานะครับ กดเข้าไปเลย จะเห็นแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ เรากดเปิดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือแอปเป๋าตังที่เราทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้เรากดถัดไปนะครับจำรหัสให้ดีนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้รหัสเข้าเป๋าตังนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ G Wallet นะครับ เห็นไหมครับว่ามีเมนูม33เรารักกันนะครับ แบบนี้นะครับ โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับมันยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านนะครับ ก็คือเงื่อนไขนะครับ คือตอนนี้มันยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงระยะเวลาที่รัฐบาลเขาให้สิทธิ์นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับสำหรับ Android นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเดตไม่ได้ แล้วก็ลบแอปพลิเคชันติดตั้งใหม่นะครับ แต่ว่าสำหรับ iOS นะครับ ก็สามารถเข้าไปอัปเดตที่ App Store ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ